รีวิวงานศพวันเดียวจบพ.ศ. 2025 ในงบประมาณ 35,000 ไม่ จัดแบบเรียบง่ายนะคะไม่เสียเงินมากและก็ไม่เสียเวลาเนาะใครไม่กล้ากูกล้าเพื่อเป็นแนวทางสำหรับคนรุ่นใหม่ที่อยากจัดงานศพแบบเรียบง่ายไม่มีภาระไม่เป็นภาระนะคะแม่ป่วยเป็นโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองรักษามาตอนพ.ศ. 2067 ถึง 68 ถึงวาระสุดท้ายเสียชีวิตที่โรงพยาบาลตอนตี 5 ลูกหลานตัดสินใจจัดงานศพแบบวันเดียวเน้น หลักพุทธ เทวาสนะลดภาระทั้งเงินและเวลา ขั้นตอนการจัดงานรุ่นใหม่ 2025 รับศพจากโรงพยาบาลส่งตรงไปที่วัดป่าใกล้บ้านแม่ เที่ยงวันเคลื่อนศพนะบ่าย 3สวดมนต์ อภิธรรมนะ วันรุ่งขึ้น 6 โมงเก็บอัฐ 11 โมง ลอยอังคารไม่มีวิธีซับซ้อนไม่ได้จ้างพระมาสวด การจัดเลี้ยง ของชำร่วยเพื่อนสนิทบ้านขนมจีนช่วยจัด เบรก100ชุดญาติช่วยเรื่องอาหารน้ำดื่มน้ำแข็งงบทั้งหมดไม่เกิน 35,000 บาท หลักคิดงานศพคือบทเรียนนะ มรณนุติเตือนใจว่าทุกคนต้องตาย ไม่กู้หนี้ยืมสินเพื่อจัดงานเพราะหลังจากงานจบหนี้ตกที่ครอบครัว ความกตัญญูไม่ได้วัดที่เงินจัดงานแต่อยู่ จากการดูแลตอนมีชีวิต เลือกทำแบบพุทธแท้ๆไม่พึ่งร่างทรงหมอดูหรือพิธีกรรมเกินจำเป็นสรุปสั้นๆแม่เสียตี 5นะเผาบ่าย 3วันเดียวกันเก็บกระดูกอีกวันนะคะ รุ่งขึ้นงบประมาณ 35,000 ผลพับเรียบง่ายสมเกียรติไม่เป็นภาระ บทเรียน อย่าแคร์สายตาชาวบ้านทำตามงบที่ตัวเองไหว งานศพไม่ใช่งานอวดรวยแค่คิด การสอนคนยังอยู่ให้ ไม่ประมาทในความตายเนาะโอ้ย งานนี้เห็นแล้วเนาะยายจ๋าก็เห็นเมื่อวาน อ่ะอันนี้ก็เข้าทาได้จริงๆแล้วอ่ะชีวิตยังอยู่ดูแลกันให้ดีนะคะตายไปแล้วเนาะก็ยังไงอ่ะเพราะว่าประเพณีคำว่าประเพณีต้อง3 วัน นะอาหารการกินต้องถึงรอพี่รอน้อง ถ้ามีต้นทุนหรือมีเงินมันก็จัดไปตาม เขาเรียกว่า ฐานะนะคะทำได้เท่าที่ไหวแต่ณเคสนี้นี่คือข้อปัจจัยเพราะเห็นคนจนมากมายต้องกู้หนี้ยืมสินกลายเป็นข่าว เรื่องราวว่าคนตายขายคนเป็นเพราะหลังจากจัดงานศพแล้วเนาะ ก็กลายเป็นหนี้ต้องรับผิดชอบแบบเนี้ยถ้าเราไม่มีนะคะ เรียบง่าย ไม่สนแคร์ใครและลูกเต้าไม่ลำบาก เป็นสิ่งที่ดีอีกอย่างหนึ่งเลยยายจ๋าว่า